สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับตำนานวิหารทานาต์ลอตเกาะบาหลีอินโดนีเซีย วิหารศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนโขดหินกลางทะเล เชื่อกันว่าสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 16 โดยนักบวชฮินดู นามว่าดังฮายังนิราธา เพื่อบูชาเทพแห่งท้องทะเล วิหารแห่งนี้มีความพิเศษตรงที่เวลาน้ำขึ้นสูง ทางเดินจะถูกตัดขาดทำให้ดูเหมือนวิหารลอยอยู่กลางทะเล แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้น คือตำนานเกี่ยวกับงูทะเลยักษ์ที่คอยปกป้องวิหาร ว่ากันว่ามันคือผู้พิทักษ์ที่คอยขับไล่วิญญาณร้าย และรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ คลื่นที่สาดซัดเข้าหาโขดหินตลอดเวลา ไม่ได้เป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่เป็นเหมือนการทดสอบศรัทธาของผู้ที่มาเยือน วิหารทานาต์ลอตจึงไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อและความเคารพต่อธรรมชาติของชาวบาหลี ดังนั้นหากใครมีโอกาสได้ไปเยือน อย่าลืมสังเกตคลื่นที่สาดซัด เพราะมันอาจกำลังกระซิบเรื่องราวของตำนานที่เราเล่าสู่กันฟังในวันนี้ก็เป็นได้